สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่จัมโบ้เอนะครับผมกับการรีวิวเกมนะครับ วันนี้พี่จัมโบ้ก็จะพาไป รีวิวเกมชื่อว่านักเตะแข้งทองกันนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเตะฟุตบอลครับนี่นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมนี้ครับ แล้วพี่จัมโบ้ก็จะบอกก่อนเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ย นะครับผมจะอยู่ในเกมไพ่นะครับเดี๋ยวก่อนจะให้ดูเลยนี่ครับผมอยู่ในเกมไพ่เหมือนกับเกมทุ่งรักนักตกปลานะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับนักเตะแข้งทองเดี๋ยวยังไงนะครับพี่จัมโบ้ฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปของพี่จัมโบ้ในครั้งต่อๆไปแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่จัมโบ้ในการทำคลิปให้ชมด้วยนะครับผมเกมนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน ir688 เหมือนกับเกมทุ่งรักนักตกปลานะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามที่แอดมินได้เลยครับผมแล้วก็สอบถามเลยว่าถ้าอยากจะเล่นเกมนักเตะแข้งทองนี่จะต้องทำอย่างไรนะครับก็เข้าไปที่ LINE นะครับแล้วพิมพ์คำว่า @ นะครับ ir688 นะครับผมแล้วสอบถามแอดมินได้เลยครับนะครับและอย่าลืมแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับพี่จัมโบ้เอเป็นคนแนะนำนะครับผมทีนี้พี่จัมโบ้เอจะพาเข้าไปที่เกมกันครับว่าข้างในนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมานะครับก็อยู่นี่นะครับคลิกเข้าไปเลยก็จะขึ้นหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับโหลดเกมนะครับผม ทีนี้เราก็จะเข้ามาดูกันนี่ครับแล้วก็ตัวละครจะมีทั้งหมด3ตัวครับผมเดี๋ยวจะเลือกให้ดูคนแรกนี่เลยแม่อย่างรอเลยครับชื่อเจครับผม มาครับคนที่2นะครับเรามาดูกันนะครับ ชื่อป๊อกบ้าครับป๊อกบานะครับผม ดำหัวทองมาเลยครับแล้วก็ตัวละครตัวที่3นะครับ เมสซี่ครับแม่นะครับหนวดเฟิร์มเลยครับผมมานะครับ ชุดก็เหมือนทีมชาติอาร์เจนตินาเลยนะครับผมมาครับทีนี้พี่จัมโบ้ขอเลือกเมสซี่กันละกันนะครับผมลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เลือกเข้าไปเลยเข้าไปดู หน้านี้นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับช่องเห็นไหมครับผมจะเป็นตัวคูณนะครับว่าถ้าเรายิงไปเข้าช่องไหนก็คูณตามนั้นครับนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่5นะครับผม แล้วก็สูงสุดที่เดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม นี่ไล่ไปเรื่อยๆสูงสุดอยู่ 2,000 ครับต่อ1การยิง1ทีนะครับผม นะครับพี่จัมโบ้รีวิวก็ขอแค่5บาทนะครับผมตรงนี้นะครับผมยิง1ครั้งนะครับที่5นะครับผม ตรงนี้เนี่ย แล้วก็เห็นไหมฮะจะมีลูกศรวิ่งซ้ายขวาเราจะให้ยิงไปทางไหนนะครับนี่ก็จะมีปุ่มเตะเราก็ไปกดตรงนั้นนะครับจะให้มันยิงไปทางไหนแล้วก็มีการยิงแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้ยิงอัตโนมัติ ไม่สนุกครับแต่โอ้มีโหมดความเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงเปิดอ๋อ นะครับมันก็จะเร็วขึ้นหรือเปล่าเอ่ย นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่เป็นไรครับเรามาดูกันนะครับผมว่า มันจะเล่นยากหรือง่ายยังไงนะครับมาครับ นี่แน่พี่จัมโบ้ยิงไปแล้วครับผมออกไปทางขวาครับดูซิว่าจะยิงแล้วแม่จะเป็นอย่างไรนะครับแม่ยิงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับแม่คูณ 1.2 ครับเห็นไหมครับผมก็จะขึ้นมาให้ดูเลยนะครับผม มาเดี๋ยวพี่จัมโบ้เดี๋ยวจะยิงโชว์ให้ดูอีกนะครับผม มาครับ ดูซิว่า จะเปลี่ยนจุดยิงไหมปุ๊บเปลี่ยนจุดยิงครับผมพี่จัมโบ้มาแล้วยิงไปทางซ้ายของเรานะครับดูว่าประตูจะปัดได้ไหมมาดูกันครับผม โอ้โหประตูปัดไม่ได้ครับแม่เห็นไหมครับพอคูณ2ปะมันก็จะขึ้นนี่ให้เลยครับ จำนวนนะครับผมที่เราได้นะครับผมมาดูซิว่าเราจะยิงไปทางไหนต่อครับ เปลี่ยนฝั่งมั่งครับดูซิว่ายิงจะเป็นอย่างไรนะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับมาดูกันครับโอ้โหประตูปัดได้ครับเซฟได้ ไม่เป็นไรครับเราก็มายิงใหม่ครับ เปลี่ยนจุดยิงอีกแล้วครับมานะครับผมแหมเริ่มต้น ยิงครั้งละ5นี่ก็โอเคอยู่นะครับแม่มันไม่ยอมเราเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับ พี่จัมโบ้ยิงซ้ำไปทางเดิมครับมาดูครับ ยิงไปแล้วนะครับผมนี่ยิงไปแล้วยิงไปแล้วโอ้โหเข้าไปแล้วครับแม่เห็นไหมครับผม มาดูกันครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัมโบ้ยิงใหม่นะครับ นี่ครับเปลี่ยนฝั่งครับมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับมาดูแม่เมสซี่มาหน้าจออย่างสวยเลยครับ โอ้โหประตูเซฟได้ครับนี่นะครับไม่เป็นไรครับ มาครับเรายิงไปแล้วครับดูซิว่าประตูจะเซฟได้ไหมนะครับผม โอ้โหยิงออกครับเอา แม่ไม่เป็นไรครับมาค่อยๆดูกันครับ ยิงใหม่ครับเปลี่ยนทางครับ มาดูเมสซี่จะยิงเข้าไหมนะครับแม่เข้าไปแล้วครับ เห็นไหมครับผมมันก็จะคูณตามที่เรายิงเข้าไปนะครับแม่ยิงเล่นยิ่งติดใจครับไม่เป็นไรครับมาค่อยๆดูกันครับว่าจะยิงไปทางไหนมาครับรีวิวกันไปเรื่อยๆนะครับผม พอเราเล่นครั้งละ5เองนะครับผม เข้าไปที่นี่ครับคูณ2ครับเห็นไหมครับผมแม่ สวยงามจริงๆนะครับผมภาพก็พอใช้ได้ครับนะครับการยิงก็นะครับพอใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่เรามาดูซิว่าเขาจะเซฟได้ไหมนะครับประตูแหมระดับเมสซี่โอ้โหเขาเซฟได้ครับ นะครับผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพี่จัมโบ้จะเล่นโชว์อีกสักพักหนึ่งนะครับผมแหมเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้ามาเล่นดูครับพี่จัมโบ้ก็รีวิวให้ก่อนเลยดีกว่านะครับผม ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมาโอ้โหเข้าไปอีกแล้วครับ ก็เล่นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมก็พอใช้ได้ครับ ถ้าใครชอบชื่นชอบการเตะฟุตบอลนะครับการเกมยิงจุดโทษอันนี้ก็น่าจะแหม น่าจะตอบโจทย์พอสมควรครับนี่ยิงไปอีกแล้วครับดูซิว่าประตูจะเซฟได้ไหมครับมาดูกันครับ โอ้โหเซฟได้นะครับผม นี่ครับเป็นการยิงจุดโทษที่ ใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับผม มาครับมาลุ้นเมสซี่ของพี่จัมโบ้เอกันว่าจะเป็นอย่างไรครับโอ้โหยิงออกครับ นะครับมาดูอีกทีนึงครับ พี่จัมโบ้เอก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แหมโดนเซฟอีกแล้วครับ ประตูนี้หน้าตาเหมือนใครครับถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับแม่คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพี่จัมโบ้บอกก่อนนะครับผมว่าถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ VIP นะครับผมของพี่จัมโบ้ซึ่งข้างในเนี้ยจะมีอยู่2กลุ่มนะครับของพี่จัมโบ้ที่ดูแลอยู่จะมีทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนตรงนี้เนี่ยจะมีเซียนหลายท่านนะครับคอยดูแลกันอยู่ข้างในนะครับผมใครสนใจเข้าไปนะครับที่ไลน์นะครับแล้วพิมพ์คำว่า @ir688 สอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมว่าอยากจะเข้ากลุ่มพี่จัมโบ้เอนั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับผมแล้วอย่าลืมแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับเป็นคนแนะนำมาครับเรามา ยิงกันต่อดีกว่าครับดูซิว่าจะออกไม่ออกหรือจะโดนเซฟหรือเปล่าเมสซี่ยิงไปแล้วครับ แม่โอเคครับแม่เข้าไปที่ 1.25 ครับแม่ จังหวะคูณเรามาดูกันว่าจะมีให้อะไรอีกไหมมาครับเรายิงมาอีกแล้วครับ มาลุ้นกันครับผมมาลุ้นกันเมสซี่ยิงแม่อย่างแรงครับแม่ปัดได้ครับ แม่ แต่ดูไปดูมาคล้ายๆ DKR นะครับมีเขาแพะด้วยครับแต่แม่ผิวมันไม่ใช่นะ แม่ ผิวนี่มันไม่ใช่ผิวมันเข้มไปหน่อยครับ DKR นี่เขาผิวขาวครับสเปน โอ้โหกระโดดเซฟ สุดยอดจริงๆประตูคนนี้ นี่ครับมาครับพี่จัมโบ้เอยิงเข้าไปใหม่ครับ มาดูกันอีกครับ โอ้โหปัดได้อีกแล้วครับ ประตูคนนี้นี่เก่งใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับเนี่ย เซฟลูกยิงจุดโทษของเมสซี่ได้ 2-3 ครั้งติดๆนี่ครั้งที่ 3แม่เกิดอะไรกันขึ้นครับแม่ ครับเราค่อยๆเล็งครับเล็งดีๆแล้วก็ยิงครับ ยิงไปแล้วจุดโทษ จะเข้าไม่เข้าครับเมสซี่จะยิงให้เราไหมเข้าไปแล้วครับผมแหมคูณ 1.25 ครับ แหมก็เล่นแล้วก็เพลินดีเหมือนกันนะครับสนุกใช้ได้พอสมควรครับ เรายิงขึ้นไปด้านบนมากซิว่าจะออกไหมครับ DKR จะเซฟได้ไหม DKR ผิวมือครับแม่ยิงเข้าไปอีกแล้วครับ 1.25 นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับจะเริ่มนะครับผมยิงครั้งละ 5 นะครับผมสูงสุดที่ 2,000 นะครับผมตรงนี้ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเล่นเกมนักเตะแข้งทองที่พี่จัมโบ้เอทำรีวิวเกมนี้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปสอบถามที่แอดมินได้นะครับผมนี่หรือว่าดูตามนี้ได้เลยครับถ้ากลัวลืมนี่ครับผมตรงนี้ครับ นี่ครับ นะครับผมนี่เลย นะครับเข้าไปที่ไลน์และพิมพ์คำว่า at นะครับ ir688 นะครับผม @ir688 นะครับและแจ้งว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับผมมาครับเดี๋ยวพี่จัมโบ้เอจะยิงอีกสักครั้งสองครั้งครับแล้วก็จะ หยุดนะครับผมเพราะว่านี่เป็นการรีวิวให้ชมนะครับผม ยิงไปแล้วนะครับเมสซี่นะครับผม นะครับยิงไปแล้วครับจะโดนไปโอ้โห DKR ผิวหมึกนี่เหนียวจริงๆนะครับผมมาครับพี่จัมโบ้เอยิงไปอีกแล้วครับตอนนี้ยิงไปทางขวามุมขวา ของทางพี่จัมโบ้เอโอ้โห ทำไมเหินมาได้ไกลขนาดนี้ครับแม่ DKR ผิวมือคนนี้นี่เหนียวจริงๆนะครับมาครับพี่จัมโบ้เอยิงเข้าไปตรงๆเลยครับดูซิว่าจะปัดได้ไม่ได้นะครับผมมาดูกันครับ โอ้โหเข้าไปแล้วครับผมแม่อันนี้คูณ 5 นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับผมโอเคนะครับพี่จัมโบ้ก็ต้องขอหยุดการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มหรือว่าสนใจอยากจะเล่นเกมนักเตะแข้งทองเหมือนกับพี่จัมโบ้เอนะครับก็เข้าไปสอบถามที่แอดมินนะครับผมแล้วพิมพ์คำว่าเข้าไปที่ไลน์ครับแล้วพิมพ์คำว่านี่ครับ มีคำว่าแอดข้างหน้าด้วยครับ @ir688 นะครับผม @ir688 นะครับแล้วแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับแจ้งความประสงค์นะครับว่าอยากจะเข้ากลุ่มหรือว่าอยากจะเล่นเกมนักเตะแข้งทองเหมือนกับพี่จัมโบ้เอนะวันนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอจบแต่การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดี นะครับผมสวัสดีครับ